สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Good Museum รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปยังพิพิธภัณฑ์ต่างๆ พร้อมทั้งนำความรู้มาให้คุณผู้ชมถึงบ้านค่ะ หากคุณผู้ชมรักการดูภาพยนตร์เป็นชีวิตจิตใจแล้วล่ะก็ พิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ไทยแห่งนี้คงจะเป็นที่หมายของคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ ที่นี่ตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสายห้า ไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะ ตัวพิพิธภัณฑ์ตั้งอยู่ในบริเวณของหอภาพยนตร์ องค์การมหาชนค่ะ พิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ไทยแห่งนี้ได้รวบรวมเรื่องราวต่างๆของภาพยนตร์เอาไว้ ไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าที่นี่จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง
สวัสดีครับ ผมสุธีน้ำสมบูรณ์นะครับ ตำแหน่งนักวิชาการภาพยนตร์นะครับ อยู่กลุ่มงานพิพิธภัณฑ์และกิจกรรมนะครับ หอภาพยนตร์องค์การมหาชนนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงความเป็นมาของภาพยนตร์ในประเทศไทยนะครับ ก็เริ่มกันตั้งแต่เข้ามาฉายก่อนนะครับ สิบ มิถุนาสองสี่สี่ศูนย์ นะครับ มีคณะหนังเร่นะครับ นำโดยนาย เอส เจ มาคอฟสกี้นะครับ เข้ามาหาสถานที่ฉายภาพยนตร์ในประเทศไทย ซึ่งตอนนั้นเรายังไม่มีโรงหนังแน่นอนนะครับ แต่เรายังมีโรงละครของหม่อมเจ้าอลังการนะครับ ชื่อว่ามงคลบริษัทนะฮะตั้งอยู่ที่บริเวณประตูสามยอดนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็เหลือแต่ชื่อแล้วนะครับ มาทำการลงประกาศในหนังสือพิมพ์นะครับ เพื่อที่จะฉายสิ่งที่เรียกว่าซีเนมาโตกราฟนะครับ
ภาพเคลื่อนไหวคือการใช้หลักการที่เรียกว่าการเห็นภาพติดตาค่ะ หลักของปรากฏการณ์นี้ก็คือการใช้ภาพนิ่งที่มีอิริยาบถหรือแสดงอาการเคลื่อนไหวที่เปลี่ยนแปลงไปทีละน้อยต่อเนื่องกันค่ะ เมื่อนำเอาภาพนิ่งเหล่านั้นมาฉายดูทีละภาพ ด้วยอัตราความเร็วในการฉายต่อภาพเท่าๆกัน สายตามนุษย์จะยังคงรักษาภาพไว้ขณะหนึ่ง และสมองของคนจะทำการเชื่อมโยงสองภาพเข้าด้วยกัน และจะทำหน้าที่ดังกล่าวต่อไปเรื่อยๆ หากมีภาพต่อไปปรากฏในเวลาใกล้เคียงกัน ภาพนิ่งเหล่านั้นจะกลายเป็นภาพเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่องกันอย่างเป็นธรรมชาตินั่นเองค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการเริ่มประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ครั้งแรกในไทยเลยนะฮะ หลังจากนั้น ภายหลังก็มีคณะหนังเร่เนี่ยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามานะครับจนมีเจ้านายพระองค์หนึ่งนะครับ เป็นพระเจ้าน้องยาเธอของในรัชกาลที่ห้านะครับพระองค์เจ้าทองแถมถวัลย์วงศ์กรมหลวงสรรพศาสตร์ศุภกิจนะครับ ก็ได้ตามเสด็จในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับประพาสยุโรปในปีสองสี่สี่ศูนย์นะฮะ กลับมาเนี่ยก็ได้ซื้อจัดซื้อสิ่งของนะครับ ที่เป็นสิ่งของเทคโนโลยีแปลกใหม่ หลากหลายกลับเข้ามานะครับ ในสิ่งของที่ท่าน สั่งซื้อเข้ามานะครับก็มีสิ่งที่เรียกว่าหนังฝรั่งสามสำรับนะครับซึ่ง เราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าสิ่งนั้นเนี่ยจะเป็นอะไรบ้างแต่ ภาย หลังจากนั้นสามปีนะครับในปีสองสี่สี่ศูนย์ท่านลงประกาศในหนังสือพิมพ์นะครับว่าท่านจะนำหนังที่ท่านถ่ายทำเองเนี่ยออกฉายในงานวัดเบญจมบพิตรนะฮะก็ถือว่า เพียงไม่กี่ปีหลังจากที่หนังเข้ามาฉายในประเทศไทยนะครับสามปีนะครับ ก็มีคนไทยเนี่ยเริ่ม ถ่ายทำแล้วก็ฉายหนังในประเทศไทยแล้วนะฮะถือว่าท่านเราก็เลยยกย่องท่านให้เป็น พระบิดาแห่งภาพยนตร์ไทยนะครับ พอเข้าสู่ยุครัชกาลที่หกเนี่ยก็คราวนี้การถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ยมีการตั้ง อ่าสตูดิโอหรือโรงถ่าย เป็นเป็นเป็นหลักฐานอยู่เลยก็คือกองภาพยนตร์เผยแผ่ข่าวนะครับ หน่วยงานเนี้ยนอกจากจะถ่ายทำหนังของ ราชการนะครับก็เวลามีกองถ่ายจากต่างประเทศเข้ามาเนี่ย ก็จะได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานนี้ด้วยนะครับอย่างยกตัวอย่างเวลามีกองถ่ายจากฮอลลีวูดนะครับ ตอนนั้นนายเฮนรี่แม็กเลย์เข้ามาประเทศไทยเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์นะครับ แต่งเนื้อเรื่องขึ้นมาอยากให้คนไทยแสดงนะครับเป็นภาพยนตร์ ที่ถ่ายเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนไทยนะครับก็ลงประกาศในหนังสือพิมพ์เลยต้องการนักแสดงนะครับได้ นางสาวเสงี่ยมนาวีเสถียรนะฮะที่ที่ทำงานอยู่ที่กรมมหรสพหลวงนะฮะร่วมแสดงหนังนี้ด้วยนะครับ หนังเรื่องนี้ก็คนไทยจะคุ้นหูกันในเรื่องนางสาวสุวรรณเนาะเพราะถ่ายทำวิถีชีวิตคนไทยมีคนไทยแสดงเป็นเรื่องแรกเลยนะฮะ
ภาพยนตร์เรื่องนางสาวสุวรรณเป็นภาพยนตร์ใบ้แนวรักๆใคร่ๆค่ะ เขียนบทและกำกับโดยนายเฮนรี่แม็กเรย์เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่ถ่ายทำในประเทศสยามโดยฮอลลีวูดที่ใช้นักแสดงชาวสยามทั้งหมดค่ะ ออกฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยยี่สิบสาม ในจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ และได้เข้าฉายในสหรัฐอเมริกาโดยใช้ชื่อว่า Kingdom of Heaven แต่น่าเสียดายนะคะที่นำเข้ามาฉายในประเทศไทยได้เพียง สาม วัน ฟิล์มต้นฉบับก็สูญหาย นับเป็นโชคร้ายมากๆเลยค่ะ ที่ปัจจุบันไม่เหลือสิ่งใดเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้อีกเลย นอกจากวัสดุประชาสัมพันธ์และของชำร่วยเล็กๆน้อยๆ ซึ่งรักษาไว้ที่หอภาพยนตร์องค์การมหาชนค่ะ
อันนี้ยุคนี้ บุคลากรที่ทำงานอยู่ในกองภาพยนตร์เผยแผ่ข่าวเนี่ยก็มีความรู้ความสามารถในการถ่ายทำภาพยนตร์ที่หลากหลายนะครับเพราะว่า ช่วงนี้จะมีกองถ่ายภาพยนตร์ที่บันทึกเสียงในฟิล์มเข้ามาในเมืองไทยด้วยนะครับ เมื่อเปลี่ยนยุคสมัยไปนะครับในยุค รัชกาลที่เจ็ดนะครับยุคนี้ถือว่าภาพยนตร์เนี่ยเฟื่องฟูเลย ผู้คนสามารถเข้าถึงกล้องถ่ายภาพยนตร์ได้นะครับเพราะผู้ผลิตเนี่ยออกแบบกล้องให้ขนาดเล็กลงนะครับฟิล์มขนาดไม่ใหญ่มากนะฮะ ทำให้คนธรรมดาเนี่ยซื้อฟิล์มมา ถ่ายทำกันในครอบครัว ส่งไปล้างที่บริษัทนะครับแล้วเขาเขาก็จะส่งฟิล์มกลับมานะฮะฉายดูกันเองในครอบครัวได้เกิดภาพยนตร์ส่วนตัวหรือหนังบ้านขึ้นมานะครับ
ผู้ที่คิดประดิษฐ์ต้นแบบของภาพยนตร์ขึ้นคือโทมัส อันวา เอดิสัน และผู้ร่วมงานของเขาชื่อวิลเลียม เคนเนดี ดิกสันค่ะ เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง เรียกว่าคิเนโตสโคป มีลักษณะเป็นตู้สูงประมาณ สี่ ฟุต มักเรียกว่าถ้ำมอง ใช้การดูผ่านช่องเล็กๆ ดูได้ทีละคน ภายในมีฟิล์มภาพยนตร์ซึ่งถ่ายด้วยกล้องคิเนโตกราฟ ที่เอดิสันเป็นคนประดิษฐ์ขึ้นเองค่ะฟิล์มยาวประมาณ ห้าสิบ ฟุต วางพาดไปมา เคลื่อนที่เป็นวงรอบ ผ่านช่องที่มีแว่นขยายกับหลอดไฟฟ้า ด้วยความเร็ว สี่สิบแปด ภาพต่อวินาที ต่อมาลดลงเหลือ สิบหก ภาพต่อวินาทีค่ะ
ในหลวงรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยทรงโปรดการชมภาพยนตร์โปรดการถ่ายภาพยนตร์นะครับรวมถึง ตั้งสมาคมผู้ถ่ายภาพยนตร์ขึ้นในยุคนี้นะฮะ ท่านท่านก็มีผลงานส่วนพงหลากหลายนะครับมีหนังเวลาท่านไปประพาสที่ไหนก็บันทึกเป็นการภาพยนตร์ไว้นะฮะ รวมถึงมีหนังเรื่องด้วยนะครับชื่อเรื่องว่าแหวนวิเศษถ่ายทำข้าราชบริพารที่ตามเสด็จนะฮะแต่งเป็นเรื่องเป็นหนังเรื่องขึ้นมานะครับภาพยนตร์ของรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยท่านจะใช้ชื่อว่าภาพยนตร์อัมพรนะฮะ คราวนี้ก็มาต่อกันที่ภาพยนตร์ของเอกชนบ้างนะครับ ก็คือคนที่เคยทำงานกองภาพยนตร์เผยแผ่ข่าวนี่แหละ ออกมาตั้งโรงถ่ายภาพยนตร์เป็นของตัวเองนะครับ ใช้ชื่อว่าโรงถ่ายภาพยนตร์เสียงศรีกรุงนะฮะ ทำหนังเสียงในฟิล์มเรื่องแรกใช้ชื่อว่าหลงทาง ในปีพศสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับ ก็จะมีผลงานหนังนะครับที่ฉายในโรงเลย ของคนไทยเลยนะครับ เรื่องแรกเลยชื่อว่าโชคสองชั้นนะครับ หนังเรื่องนี้หอภาพยนตร์เราเนี่ยได้ ทำการอนุรักษ์ฟิล์มไว้บางส่วนนะครับ ประมาณหนึ่ง หนึ่งนาทีเศษๆเท่านั้นเองนะครับ เป็นหนังที่ถือว่าเป็นคนไทยทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องแรกเลยนะครับ
ต้นกำเนิดของภาพยนตร์ในประเทศไทยมีความเป็นมาที่ยาวนานมากเลยนะคะ แต่เรื่องราวของพิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ไทยยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ พักกันสักครู่แล้วกลับมาชมกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Good Museum แล้วนะคะ นอกจากเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์ไทยแล้ว ที่พิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ไทยยังมีเรื่องราวของบุคคลสำคัญในวงการภาพยนตร์ไทยให้เราได้ดูกันด้วยค่ะ เราไปชมกันต่อเลยค่ะ
และบุคคลที่มีคุณูปการกับภาพยนตร์ไทยท่านหนึ่งนะครับ นำพาภาพยนตร์ไทยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศนะครับ ส่งภาพภาพยนตร์ไปประกวดนะครับ เป็นท่านแรกเลยนะครับ ก็คือคุณรัฐเปสซันยีนะครับ ในปี สองสี่แปดศูนย์ นะฮะ คุณรัฐเนี่ยทำภาพยนตร์สั้นนะครับ ชื่อเรื่องว่าแตงนะครับ ส่งประกวดที่กลาสโกว์สกอตแลนด์นะครับ ตอนนั้นกรรมการคือคุณอัลเฟรด ฮิชคอกนะครับ ก็ตัดสินมอบรางวัลนะครับ เป็นถ้วยรางวัลให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ถือ ถือว่าเป็นหนังไทยเรื่องแรกที่ได้รับรางวัลในต่างประเทศเลยนะครับ ภายหลังเนี่ยคุณรัฐทำหนังเรื่องยาวนะครับ ชื่อว่าสันติวีณานะครับ ส่งประกวดที่ญี่ปุ่นนะครับ ในงานภาพยนตร์เอเชียแปซิฟิกนะฮะ ก็ได้รับคราวนี้ถึงได้รับถึงสามรางวัลเลยนะครับ ก็คือถ่ายภาพกำกับศิลป์ แล้วก็รางวัลพิเศษจากสมาคมผู้กำกับอเมริกันนะครับ เป็นกล้องมิเชลนะครับ บี เอ็น ซี เลย ถือว่าเป็นกล้องที่สเปคสูงนะครับ อ่า มีฮอลลีวูดเนี่ยนิยมใช้กล้องรุ่นนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นรางวัลใหญ่มาเลยนะครับ นอกจากคุณรัฐเนี่ยจะทำหนังส่งประกวดแล้วนะครับ อีกอย่างที่คุณรัฐทำก็คือพยายาม อ่า เหมือนกับ ต่อรองหรือ อ่า พยายามรวบรวมนะครับ ผู้กำกับเนี่ยให้เป็นสมาคมผู้กำกับนะครับ เพื่อเรียกร้องเนี่ยให้ภาครัฐเนี่ยส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในประเทศไทยด้วยนะครับ จนคุณรัฐเนี่ยก็ทำภารกิจควบคู่กันไปนะครับ ภายหลังก็สุขภาพไม่ดีนะฮะ ก็เลย ก็เลยหยุดทำภาพยนตร์ไปนะครับ แล้วก็ครั้งสุดท้ายนะคุณรัฐเข้าร่วมประชุมนะครับ กับ รัฐมนตรีนะฮะ ในที่ประชุมเนี่ยคุณรัฐขอลุกขึ้นพูดเป็นคนสุดท้ายนะฮะ พูด แต่พูดได้ไม่กี่ประโยคนะ คุณรัฐก็หน้ามืดแล้วก็ เกิดการหัวใจวายนะครับ เสียชีวิตในโรงพยาบาลในปี สองห้าหนึ่งสาม นะฮะ ถือว่าปฏิบัติหน้าที่จนวาระสุดท้ายเลย
บุคคลท่านหนึ่งที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศผ่านทางแผ่นฟิล์มก็คือคุณปรีดีพนมยงค์ค่ะ ภาพยนตร์เรื่องพระเจ้าช้างเผือกเป็นภาพยนตร์ไทยที่คุณปรีดีพนมยงค์ประสงค์ให้เป็นภาพยนตร์ประชาสัมพันธ์ความเป็นชาติรัฐของไทยในช่วงเวลานั้นค่ะ สร้างเสร็จในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เพื่อส่งไปประกวดรางวัลสันติภาพที่สหรัฐอเมริกาค่ะ หลังจากออกฉายในครั้งแรกถูกวิจารณ์อย่างแรงจากผู้ชมบางส่วน รวมถึงนักวิจารณ์ชาวตะวันตกว่า เป็นผลงานของนักทำหนังสมัครเล่นที่พยายามจะพูดถึงเรื่องราวระดับมนุษยชาติ การถ่ายทำก็ทำเลียนแบบหนังมหากาพย์ของอเมริกัน แต่ต่อมาหลังการศึกษาอย่างละเอียดพบว่าเปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางด้านศิลปะ ประวัติศาสตร์ ประเพณี วัฒนธรรม และคุณธรรมค่ะ และต่อมาในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก มีมติมอบรางวัลเฟลลินี เพื่อชูเกียรติผู้กำกับและองค์กรสร้างสรรค์ผลงานอนุรักษ์ ศิลปะภาพยนตร์ ให้แก่หอภาพยนตร์องค์การมหาชนค่ะ
ส่วนถัดไปนะครับก็เป็นส่วนกระบวนการผลิตภาพยนตร์นะครับมีตั้งแต่ ก่อนการผลิตนะครับช่วงเตรียมการ ช่วงถ่ายทำนะครับแล้วก็หลังการผลิตนะครับ นี้เราก็จะพูดถึง ช่วงก่อนเนาะก็มีเตรียมบทภาพยนตร์เตรียมอุปกรณ์ที่จะใช้นะครับ จนถึงนัดนักแสดงออกไปถ่ายทำนะครับถ่ายทำก็จะสมัยก่อนก็ถ่ายด้วยฟิล์มนะฮะ ถ่ายทำเสร็จแล้วก็เอาไปฟิล์มไปล้างนะครับก็เป็นหลังการผลิตแล้วนะครับอาจจะมีขั้นตอนปรับสีแก้แสงก็อยู่ในกระบวนนี้นะครับจนถึง ส่วนที่จะแนะนำพิเศษเลยก็คือ ทำคำบรรยายภาษาไทยหรือซับไตเติลนะครับสมัยก่อนเนี่ยซับไตเติลเขาเรียกว่าซับตอกนะครับถ้าใครดูหนังสมัยก่อนเนี่ยจะเห็นตัวหนังสือสีขาวๆนะครับที่เป็นคำบรรยายภาษาไทยอยู่ด้านล่างนะฮะ เราก็ เขาก็มีวิธีการของเขานะครับก็คือเริ่มจากเตรียมข้อความนะครับที่ที่เป็นบทพูดทั้งหมดเลยของภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะครับระบุหมายเลขไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นประโยคที่เท่าไหร่ นำไป ย่อให้เป็นตัวหนังสือเล็กๆด้วยกันถ่ายถ่ายฟิล์มนะฮะเสร็จแล้วไปกัดกรดบนแผ่นทองแดงนะครับให้เป็นตัวหนังสือตัวนูนนะครับตัวนูนเล็กๆเลยนะครับติดหมายเลขกำกับไว้ด้วยนะครับว่าเป็นประโยคที่เท่าไหร่เอาแผ่นทองแดงที่ติดหมายเลขไว้นะครับสมมติหมายเลขหนึ่งเอามาติดบนแท่นนะครับแท่นนี้จะให้ความร้อน เมื่อสแตมป์หรือปั๊มไปบนฟิล์มเนี่ยก็เยื่อภาพก็จะหายไปแล้วก็กลายเป็นตัวหนังสือสีขาวนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการทำซับหรือคำบรรยายภาษาไทยในยุคก่อนนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่ไม่ได้ใช้วิธีนี้แล้วนะครับ
ค่าแรงเนี่ยถูกกดถูกกดต่ำมาก แต่เมื่อกฎหมายแรงงานให้ ให้บังคับให้ได้ค่าแรงสูงขึ้น คือให้วันละยี่สิบห้าบาทนี้ นายทุนเขาก็ เขาก็ได้ ถูกกฎหมายแรงงานบังคับแล้วเขาก็ให้
สำหรับส่วนจัดแสดงของเรานะครับในพิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ไทยเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็น แต่ละส่วนนะครับก็จะเล่าเรื่องอย่างชั้นบนเนี่ยจะเป็นประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ในรอบหนึ่งร้อยปีเลยตั้งแต่ที่หนังเนี่ยเริ่มเข้ามาฉายในประเทศไทยนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่า Hall of Fame หรือหอเกียรติยศนะครับยกย่องบุคคลที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยผ่านทางการประกวดภาพยนตร์นะครับแล้วก็ส่วนถัดไปก็จะเป็นกระบวนการผลิตภาพยนตร์นะครับตั้งแต่เตรียมก่อนการถ่ายทำนะครับ ส่วนของการถ่ายทำภาพยนตร์แล้วก็หลังการถ่ายทำภาพยนตร์ว่าต้องทำอะไรบ้างจนถึงผู้ชมอย่างเรานะครับก็จะได้ชมภาพยนตร์ในพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับแล้วก็ภายนอกเนี่ยเรายังมีส่วนนิทรรศการที่เรียกว่าเมืองมายานะครับ บอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ภาพยนตร์นะครับทั้งไทยแล้วก็ทั้งต่างประเทศด้วยนะครับในรูปแบบนิทรรศการที่เข้าชมได้ภายในนะครับมีวิทยากรนำชมทุกส่วนเลยนะครับ สำหรับเวลาทำการของเรานะครับ พิพิธภัณฑ์เนี่ยเราจะเปิดในวันหยุดนะครับ หยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็หยุดนักขัตฤกษ์นะครับ เข้าชมได้ อย่างในพิพิธภัณฑ์เนี่ยเป็นรอบนะครับ ก็คือรอบ สิบโมง สิบเอ็ดโมง บ่ายโมง บ่ายสองโมง แล้วก็บ่ายสามโมงนะครับ ใช้เวลานำชมแต่ละรอบเนี่ย เก้าสิบ นาทีนะครับ แต่ถ้าถ้ามีเวลาไม่มากนะครับ ด้านนอกเนี่ยเรามีส่วนที่เรียกว่าเมืองมายาเนี่ยเข้าชมได้ตามอัธยาศัยนะครับ จนถึง ห้าโมงเย็นเลยนะครับ สำหรับตอนนี้พิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ไทยนะครับ เรามีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าพิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ไทยนะครับ มีทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับ แอปเนี้ยสามารถรับรับรู้ข้อมูลนะครับ ที่ที่เราติด คิว อาร์ Code ไว้ตามบริเวณต่างๆนะครับ สามารถ เที่ยวชมด้วยตัวเองได้เลยนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันนี้ด้วยกันส่องไปที่ คิว อาร์ Code นะครับ ก็จะได้ข้อมูลที่เกี่ยวกับสถานที่หรือส่วนจัดแสดงในหลายส่วนของเราได้เลยนะครับ
ที่พิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ไทยยังเก็บรวบรวมเรื่องราวต่างๆไว้รอให้คุณผู้ชมได้แวะเวียนกันไป ไม่เพียงแค่คนที่ชื่นชอบภาพยนตร์นะคะ ไม่ว่าใครก็สามารถเยี่ยมชมที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้ รับรองได้ว่าคุณผู้ชมจะต้องชอบแน่นอนค่ะ แต่วันนี้เวลาของรายการ Good Museum หมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ